ขึ้นเวทีหลังพี่จตุพรนี่ ไต่เพดานไว้สูงมาก ไอเราก็เป็นคนที่พูดนิ่มๆเวลาจะด่าก็ด่านิ่มๆใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องคปท.พี่น้องสปปส.พี่น้องกองทัพธรรม รวมทั้งพี่น้องที่ติดตามการถ่ายทอด ผ่านสื่อต่างๆของเรา พี่น้องครับ ในสิ่งที่เรานัดหมาย ในสิ่งที่เราประกาศว่าในวันพรุ่งนี้หลังจากที่เราทราบข่าวว่า รัฐบาล โดยนางสาวแพทองธารชินวัตร ได้ส่งร่าง พระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจร ที่มีเรื่องคาสิโน เข้าไปบรรจุระเบียบวาระ ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเป็นวาระพิเศษ หลังจากที่เราประกาศว่าพรุ่งนี้ เราจะไปเยี่ยมและแสดงพลังให้กับสมาชิกสภาผู้แทนได้ทราบ ก็มีทั้งวิปรัฐบาล และคีย์แมนคนสำคัญสำคัญของพรรคเพื่อไทย ได้ออกมาแก้ข่าว ได้ออกมายืนยัน ว่าพรุ่งนี้จะยังไม่มีการพิจารณา กรณีร่างกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจรครับพี่น้องครับ แต่อย่างไรก็ตาม เราไม่เคยเชื่อน้ำคำและคำพูดของนักการเมืองที่กระล่อนและปลิ้นปล้อนใช่ไหมครับพี่น้องครับ พฤติกรรมที่ทำให้เห็นมาโดยตลอด ว่าคำพูดกับการกระทำมักจะสวนทางกัน ว่าคำพูดที่บอกว่ารักประชาชน ทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองสุดท้ายแล้วก็ทำเพื่อประโยชน์พวกพ้องและนายทุนแทบทั้งสิ้นครับพี่น้องครับ ฉะนั้นแล้วที่บอกว่าพรุ่งนี้ยังไม่มีการพิจารณา ทั้งทั้งที่ประธานรัฐสภา ได้บรรจุระเบียบวาระ และทำเป็นหนังสือ ส่งไปยังสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นรายบุคคลแล้ว แล้วเราก็ได้รับหนังสือมา ในหนังสือที่บรรจุระเบียบวาระ เขียนอย่างชัดเจนว่าหากพรุ่งนี้ ไม่มีการพิจารณาหรือพิจารณาแล้วไม่แล้วเสร็จ ก็จะพิจารณาต่อในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ครับพี่น้องครับ การที่วิปฝ่ายรัฐบาล หรือคีย์แมนคนต่างๆของรัฐบาลพยายามที่จะมาชี้แจง พยายามที่จะบอกว่ายังไม่มีการนำเข้าวาระนั้น เสมือนหนึ่งเป็นการห้ามปราม เป็นการลด ความมุ่งมั่นตั้งใจ ลดสิ่งที่เราบอกว่าเราจะไปแสดงพลังคัดค้านที่หน้ารัฐสภาในวันพรุ่งนี้ อย่างไรก็ตามเราได้นัดหมาย เราได้พูดผ่านสื่อมวลชน รวมทั้ง ประสานงานกลุ่มต่างๆองค์กรต่างๆไว้ หมดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เมื่อตอนเย็นผมโทรไปเช็คเครือข่ายต่างๆ หลังจากทราบข่าวเมื่อคืนทุกเครือข่ายที่เราประสาน ทั้งกองทัพธรรมที่จะมาเพิ่มขึ้นมากกว่าที่นั่งอยู่บริเวณนี้ครับพี่น้องครับ พี่แซมดินบอกว่าตอนนี้แต่ละจุดแต่ละที่ ได้เตรียมการลด ในการโดยสารพี่น้อง และพร้อมที่จะมาเจอพี่น้องที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้ในเวลา แปดนาฬิกาตรงครับ ผมโทรไปสอบถามพี่สาวิท และคุณมานพที่ดูแลสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ ว่ามีเหตุปรับเปลี่ยนเวลา จากการนัดหมายเดิมที่เรานัดหมายในวันที่เก้า ว่าเราจะไปแสดงพลังเป็นวันที่สามนั้น สหภาพแรงงาน เตรียมการประสานงานและระดมมวลชนมา ร่วมกับเราทันหรือไม่ พี่สาวิทยืนยันกับผมเมื่อตอนหัวค่ำว่าพร้อมเต็มที่ครับพี่น้องครับ ยังมีกลุ่มที่ทาง ไทยภักดีได้ประสาน ยังมีกลุ่มอื่นๆ ที่แสดง เจตจำนง แสดงความมุ่งมั่นร่วมกับพวกเราที่อยู่ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์แห่งนี้ว่าพรุ่งนี้อย่างไรก็ตามก็จะมาร่วมแสดงพลังกับพวกเรา ขอเสียงตบมือให้แต่ละกลุ่มด้วยครับพี่น้องครับ ฉะนั้นแล้วพรุ่งนี้เป็นก้าวแรก หลังจากที่เราพูดกับรัฐบาล พูดผ่านเวทีแห่งนี้ ไปยื่นหนังสือหลายรอบหลายครั้ง ต่อตัวแทนรัฐบาล ว่าพวกเราในนามคปท.สปปส กองทัพธรรมและพี่น้องประชาชนคนไทยว่าเราไม่เห็นด้วยหากจะมีเรื่องคาสิโนและพนันออนไลน์ แต่รัฐบาลก็ไม่รับฟัง ไม่รับฟังแล้วยังรีบลน ยังรีบที่จะนำร่างกฎหมายเข้าไปบรรจุระเบียบวาระ พรุ่งนี้ก็ถือเป็นนิมิตหมายจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เห็นว่าพี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้องคปท.สปปส.กองทัพธรรมจะร่วมกันคัดค้านเรื่องนี้อย่างเต็มที่ครับพี่น้องครับ ผมจะเล่าให้พี่น้องฟังคร่าวๆเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สมัยที่ผมยังทำงานอีกกลุ่มหนึ่ง มีการพิจารณากฎหมายหลายฉบับของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติที่ถูกตั้งโดย คณะรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหาร ในช่วงนั้นมีหลายกฎหมายที่พี่น้องประชาชนออกมาบอกออกมาค้านว่า บางกฎหมาย บางพระราชบัญญัติ ไม่จำเป็นต้องรีบเร่งในการออกสมัยประชุมของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ เราไปยื่นหนังสือหลายครั้ง เราไปคัดค้านก็หลายรอบ แต่ก็ไม่มีใครรับฟังหรือสนใจที่จะให้ความสำคัญ จนสุดท้าย พวกเราในนามประชาชนหลายๆองค์กรในเวลานั้น ตัดสินใจร่วม ว่าถ้า ลำพังแค่ยื่นหนังสือการประชุมเพื่อให้มีมติคงไม่สามารถหยุดยั้งได้ ทุกคนก็ลงความเห็นว่า งั้นก็ต้องไปหาวิธีการ ไปหารูปแบบว่าจะทำอย่างไรให้การประชุม ต้องยุติ ผมก็เป็นคนที่ช่วยออกแบบวางแผน ผมบอกว่าถ้าจะให้การประชุมมันยุติ เราก็ต้องเข้าไปในบริเวณรัฐสภาที่กำลังมีการประชุมครับพี่น้องครับ รัฐสภาแห่งเก่าที่อยู่บริเวณเขาดิน ถ้าพี่น้องจำได้ รั้วเตี้ย ไม่เกินหน้าอกของพี่น้องประชาชน เราก็ปีนขึ้นไป ใช้บันไดปีน พี่น้องประชาชนแต่ละกลุ่มที่มาก็ร่วมกันไปก็ร่วมกันปีนและเข้าไปยังหน้าห้องประชุม แต่ การประชุมก็ยุติ ลง หลังจากนั้นพวกเราหลายคนรวมทั้งผมและคุณตั้มพิชิตชัยมงคลก็โดนคดีความ แต่เราไม่ได้ รู้สึกตระหนักตระหนกหรือกลัวแต่อย่างใดครับ ในคดีนี้ ศาลได้ตัดสิน ในหลายๆคนที่โดนคดีว่า ผู้กระทำความผิดหรือจำเลยทำหน้าที่ปกป้องรักษาชาติบ้านเมืองครับพี่น้องครับ ศาลเขียนว่านี่คือภารกิจนี่คือสิ่งที่ กลุ่มจำเลยทำหน้าที่เพื่อรักษาประโยชน์ของชาติบ้านเมือง ศาลใช้ คำพิพากษาว่ารอการพิพากษาไม่ใช่รอลงอาญา รอไว้ก่อนสุดท้ายคดีนี้ก็ผ่านพ้นไป คุณพิชิตก็เคยเอามาเล่าให้พี่น้องฟัง ที่ผมพูดถึงตรงนี้ก็กำลังจะบอกว่าหากวันหนึ่ง ที่รัฐบาลไม่ฟังเสียงของพี่น้องประชาชน มาตรการเหล่านี้ก็จำเป็นที่จะต้องใช้หากมีความจำเป็นใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ แต่ยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลาที่เราต้องใช้มาตรการหรือรูปแบบแบบนั้น มาตรการปกติ การใช้วิธีการยื่นหนังสือแสดงพลัง รวมทั้งพูดจาปราศัยเพื่อจะสะท้อนข้อคิดเห็นสะท้อนความรู้สึกของพี่น้องประชาชนพร้อมกับส่งเสียงให้กับผู้มีอำนาจหรือตัวแทนรัฐบาลและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นี่เป็นมาตรการปกติที่เราทำได้ภายใต้ที่รัฐธรรมนูญ ให้อำนาจและให้บทบาท ผมคิดว่าพรุ่งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้น พรุ่งนี้หลังจากที่เรานัดหมายกันแปดนาฬิกาตรง เมื่อพี่น้องมากันครบ ตอนแรกผมก็หารือกับตั้มพิชิตว่า อยากจะเดินแสดงพลังให้กับ คนเหล่านี้คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เห็นว่าพี่น้องประชาชนมีความมุ่งมั่น รวมทั้งแสดงพลังแสดงความมุ่งมั่นให้กับคนไทยกลุ่มอื่นๆคนอื่นๆได้เห็นว่า คนที่อยู่ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์แห่งนี้ต้องการเปลี่ยนแปลงไม่ต้องการเรื่องบ่อนคาสิโน ด้วยการเดินขบวนจากเวทีสะพานชมัยมรุเชษฐ์ แต่คุณพิชิตได้ห้ามผมว่า พี่น้องคงเดินไม่ไหวครับ ให้ไปหารูปแบบให้ไปหาวิธีการใหม่อื่นๆได้หรือไม่ ผมก็ มาคิด หลังจากที่เมื่อวานเราได้ทดสอบ การเดินจากสะพานชมัยมรุเชษฐ์ไปยังบ้านพิษณุโลก ว่าพี่น้องบางคนรวมทั้งแกนนำบางท่าน ก็หน้ามืดหรือหน้าแดงกับการเดินแค่ยังไม่ถึงกิโล พรุ่งนี้เราจะจัดรูปแบบใหม่ เราจะใช้รูปขบวนมอเตอร์ไซค์ รถที่โดยสารได้ เป็นขบวนแถวออกจากบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์แห่งนี้ แล้วเราจะไป ส่งคนลงบริเวณสี่แยกบางกระบือครับพี่น้องครับ สี่แยกบางกระบืออยู่ตรงถนนสามเสน รัฐสภาแห่งใหม่ก็อยู่ตรงถนนสามเสน เราเดินจากแยกบางกระบือ ผ่านโรงเบียร์บุญรอด ในละแวกนั้นก็มีห้างร้านมีพี่น้องประชาชน ตามท้องถนนมากมาย การมาเดินให้เห็น ก็คือให้พี่น้องกลุ่มอื่นๆได้เห็นว่ายังมีพี่น้องประชาชนคนไทยที่ห่วงใยชาติบ้านเมืองดีไม่ดีครับพี่น้องครับ เราจะไปตั้งขบวนกันที่สี่แยกบางกระบือ ตั้งเป็นแถวเป็นแนวให้เรียบร้อย มีธงชาติมีธงกลุ่มมีป้ายต่างๆเมื่อเราจัดขบวนจัดรูปขบวนเสร็จ เราก็เดินมุ่งหน้าไปยังรัฐสภาแห่งใหม่ที่อยู่บริเวณสี่แยกเกียรติกายครับ ฉะนั้นแล้วพี่น้อง ที่อยู่ที่นี่ และพี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่พรุ่งนี้มีความมุ่งมั่นตั้งใจและจะมาร่วม จงเตรียมตัวเตรียมใจที่อย่างน้อยการเดินขบวนแบบเล็กๆการเดินขบวนแบบซอฟๆระยะทางสองกิโลกว่า เตรียมยาลมบ้าง เตรียมยาหม่องนวดเท้าบ้าง ส่วนป้าแขกก็เตรียมอาหารรอไว้อยู่ที่หน้ารัฐสภาอยู่แล้วครับ เราเดินแค่นี้ อดทนกับมันแค่นี้ ดีกว่าหลังจากนี้ประเทศไทยจะชิบหายใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ เราเหนื่อยแค่นี้ เราร้อนแค่นี้ดีกว่าวันหน้าเรายังอยู่ในความมืดมนของอนาคตประเทศไทยใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ เราเสียสละแค่นี้ เพื่อลูกหลานในวันข้างหน้า เราเสียสละแค่นี้เพื่อให้ประเทศไทยมันดีขึ้นเพื่อให้มันเพื่อให้ประเทศไทยมันเป็นสีขาวแบบที่เรากำลังพูดบนเวทีอยู่ในขณะนี้ใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ คืนนี้ เราตกลงกันว่าจะปิดเวทีเร็วกว่าปกติ เพื่อให้พี่น้องได้พักผ่อน เตรียมพละกำลัง รวมทั้งแกนนำบางคน ที่ไม่ใช่ทุกคนนะเดี๋ยวบอกว่าแกนนำไม่แข็งแรงนี่รัฐบาลหัวเราะอีก แกนนำบางท่านอาจจะยังสุขภาพยังไม่ดีก็จะได้เตรียมตัวเตรียมพละกำลัง พี่น้องท่านอื่นๆ ก็จะได้เตรียมตัวเตรียมใจ อย่างน้อยที่สุดแล้วก็ทราบแล้วว่าเราจะเดินอย่างต่ำสองกิโลกว่า ผมมาชี้แจงกับพี่น้องสั้นๆแค่นี้เพื่อที่จะให้พี่น้องได้รับทราบภารกิจ ส่วนภารกิจที่อยู่หน้ารัฐสภาพรุ่งนี้เราอาจจะใช้เวลาพอสมควร อย่างต่ำก็สี่ถึงห้าชั่วโมง เพื่อให้เราบรรลุเป้าหมายบรรลุสิ่งที่เราจะไปนำเสนอ ไม่ได้บอกว่าพรุ่งนี้มันจะยกเลิกการพิจารณา แต่บรรลุที่เราบอกว่าเราจะนำสิ่งที่เราคิดมาบอกกล่าวให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับพี่น้องครับ หลังจากผมพูดเสร็จก็จะมีวงดนตรีอีกหนึ่งวงและเราจะปิดเวทีกันในค่ำคืนนี้ แล้วให้พี่น้องเตรียมตัว ออกกำลังกายคืนนี้อย่ามาก อย่าเต้นเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่ได้จะไม่มีแรงเดิน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับพี่น้องครับ